มิลินทปัญหา กัณฑ์ที่สอง มิลินทปัญหากัณฑ์ บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ท่านสาธุชนผู้ใคร่ในการสดับรับฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน วันนี้เป็นวันอังคารที่สี่ของเดือน เพราะฉะนั้นก็เป็นรายการมิลินทปัญหา มิลินทปัญหานี้ ถ้าผู้ใด ได้ศึกษา พยายามทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็จะได้ความลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ดูเหมือนจะสร้างความสะดวกสบายใจ ให้แก่คนที่เคลือบแคลงสงสัยในปัญหาต่างๆที่ติดค้าง อยู่ ในการจะ เรียนพระสูตรของตน ในการเรียนพระอภิธรรมของตนในการเรียนพระวินัยของตน เพราะว่าท่านจะบอกว่าจะแจ้งถึงเหตุถึงผล นะ ในปัญหานั้นๆ เพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านทั้งหลายได้ ศึกษาคัมภีร์นี้ ซึ่งท่าน ถือว่าประเสริฐยกย่อง ว่าเสมอเหมือนได้ศึกษาพระไตรปิฎกทีเดียว พระเหตุนั้นนั่นแหละท่านจึงนับ ระดับเอาไว้สูงสุดว่าเป็นระดับพระบาลี นะก็มีอย่างนี้คือบาลีอรรถกถาฎีกา เป็นต้นนะครับไล่ลงมาตามลำดับ บาลีนั่นก็คือพระไตรปิฎกนั่นเอง พระไตรปิฎกเรียกว่าบาลีก็เพราะ มีความหมายว่ารักษาพระพุทธพจน์ หรือรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ คำอธิบายพระไตรปิฎกที่เรียกว่าบาลีนั้นเรียกว่าอรรถกถา แม้อรรถกถานี้ก็ได้รับการสังคายนา จัดมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ยังไม่มีการ จัดเป็นคัมภีร์ นั่นคัมภีร์นี้โดยเฉพาะนะรวมเป็นเล่มหนาๆทำนองนั้นนะครับ มาจัดทำทีหลัง แบ่งแยกชัดเจน เช่น ถ้าเป็นข้อความอธิบาย พระสูตร ทีฆนิกาย นะอรรถกถานั้น ก็จัดชื่อเสียใหม่เอามารวมกันแล้ว จัดเป็น ฉบับหนึ่งโดยเฉพาะตั้งชื่อจะว่าสุมังคละวิลาสินีอย่างนี้เป็นต้น ทำให้เกิดความสะดวก ในอันที่ค้นคว้าอรรถกถาเพื่อประโยชน์แก่การทำความเข้าใจพระบาลี แก่คนที่เกิดมาในรุ่นหลังๆโดยเฉพาะพวกเรานี้ อรรถกถาอย่าประมาท นะว่า ไม่สำคัญ จะถือเอาแต่คำของพระพุทธเจ้าเท่านั้น อรรถกถาดั้งเดิม คำอธิบายดั้งเดิมเนี่ยเป็นของท่านพระสารีบุตรเป็นส่วนมาก นะ ของพระมหากัจจายนะก็มีอยู่ ของพระอานนท์ก็มีอยู่นะครับเพียงแต่ส่วนมากจะเป็นของท่านพระสารีบุตร ท่านที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกจับตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งท่านเห็นว่าคำอธิบายเหล่านี้ก็สำคัญเหมือนกัน ก็นำเข้าสู่ในที่ประชุมสังคายนาด้วย นะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคัมภีร์ที่สำคัญแน่นอน ช่วยให้เราเข้าใจพระไตรปิฎกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีคัมภีร์ต่อมารุ่นหลังๆนะครับก็เรียกว่าฎีกา นะฎีกาแปลว่าทำให้แจ้ง ขยายความในอรรถกถานั้นอีกที นะครับเพราะคำพูดในอรรถกถาบางทีก็ยังลึกซึ้ง ยังเข้าใจยากอยู่ ถ้าหากว่าได้คัมภีร์ที่ลงลงมาจากนั้นอีกทีนึง อธิบายอรรถกถานั้นอีกทีนึงก็อาจจะเกิดความแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น พระเถระพระเถระในสมัยโบราณผู้ทรงความรู้ด้านปริยัติ ท่านอนุเคราะห์ คนเรียนบาลี นะท่านก็เลยแต่งคัมภีร์ฎีกาขึ้นมานะครับให้เราเรียน พระพุทธศาสนาได้สะดวก ตามลำดับนะครับ ทีนี้ยังมีอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าปกรณ์พิเศษ นะปกรณ์พิเศษนี้ไม่นับเนื่องอยู่ในพระไตรปิฎก ไม่นับเนื่องอยู่ใน อรรถกถาฎีกาอะไรใดๆทั้งนั้น แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะ แต่ก็เก็บเอาสาระใจความในพระไตรปิฎก เป็นต้นนั่นแหละมาแต่งขึ้นมานะครับเช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่พระพุทธโฆษาจารย์แต่งขึ้น คัมภีร์อภิธรรมาวตารที่พระ พุทธทัสสะ แต่งขึ้น คัมภีร์อภิธัมมัตถสังคหะที่พระอนุรุทธาจารย์แต่ง ที่พวกเราเรียนมาจนถึงปริเฉทสามแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะเขาเรียกปกรณ์พิเศษ นะมิลินทปัญหาที่แรกก็เป็นปกรณ์พิเศษ นะครับแต่ท่านเห็นว่ามีเนื้อความ ที่ ลึกซึ้ง คมคาย นะ จะจัดระดับ เทียบเท่าอรรถกถาก็ไม่ควร ฎีกาก็จะต่ำไป ได้ความรู้เหมือนบาเรียนบาลีหรือพระไตรปิฎกโดยตรงทีเดียว ท่านจึงยกขึ้น มีให้มีฐานะเท่าเทียมพระบาลี นะครับ ส่วนวิสุทธิมรรคนั้นเท่าเทียมอรรถกถา นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆว่าปกรณ์พิเศษที่เป็นชั้นพระบาลีก็มี ที่เป็นชั้นอรรถกถาก็มีที่เป็นชั้นฎีกาก็มี สำหรับมิลินทปัญหานี่เป็นชั้นพระบาลี นะเช่นเดียวกันนี้เนติปกรณ์หรือเปตโกปเทสะ พวกนั้นก็เป็น ปกรณ์พิเศษเหมือนกันมีฐานะเทียบเท่าพระบาลีเหมือนกัน อันนี้เป็นการชี้ให้ท่านเห็นว่า ท่านทั้งหลายก็มีส่วนได้ศึกษา คัมภีร์ชั้นสูงระดับพระบาลีอยู่เหมือนกัน นะในเมื่อท่าน มีโอกาสได้ศึกษา มิลินทปัญหานี้นะครับ ในคราวที่แล้วมา สำหรับมิลินทปัญหากันนั้นนะครับ ได้ว่ามาตามลำดับ จนมาจบ ปฏิสันธานะบุคลเวทิยนะปัญหาที่ สี่ นะวรรคที่สองในวรรคที่สองที่เรียกว่า อัฏฐานวรรคนะครับใช่ไหมครับ ร้อยสามสิบห้า นะฮะ หน้าร้อยยี่สิบเจ็ดเลยครับอ๋อ หน้าร้อยยี่สิบเจ็ด แน่ใจนะ อ่า ที่ที่ผมบอกว่าหน้าร้อย อะไรเมื่อกี้ ร้อยสามสิบห้าอะไรอะนะครับเป็นเพียงเสนอลองทดสอบความสนใจของท่าน แสดงว่าท่านทั้งหลายสนใจใฝ่รู้จริงๆจำแม่น นะว่าถึงไหนนะครับแหมแบบนี้น่าพูดให้ฟัง ยังอยู่ในปัญหาที่สาม ญาณปัญญาปัญหาปัญหาที่ ถามถึง ญาณและปัญญาว่าเป็นอันเดียวกันและคนละอย่างกันนะครับ ได้ความว่าเป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะ แล้วท่านก็พูดถึงบทบาท ของปัญญานะครับ ว่าปัญญาเกิดขึ้น แล้วเป็นยังไงปรากฏว่าปัญญานี้เป็นสังขตธรรม ธรรมที่อาศัยปัจจัยทำให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องถึงความดับไปเป็นธรรมดา แต่กิจที่ปัญญาทำไว้กิจนั้นไม่ดับ คือว่าไม่ลืมเลือน นะครับ นั่นก็คือว่าถ้าหากว่าเราเกิดปัญญารู้แล้ว นะ ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแม้ปัญญานั้นดับไป แต่ว่า สิ่งที่เรารู้นั้นหาได้ดับตามปัญญาไปไหม นะครับ อย่าไปเข้าใจว่า พอเกิดปัญญานั้นกับปัญญานั้นก็เกิดรู้ไปกับเราตลอดเวลานะ นะ มันไม่จำเป็นแล้ว รู้อะไรแล้วในก็ต้องดับไป นะครับไม่ต้องเกิดขึ้นมารู้ซ้ำรู้ซากอีกแล้ว นะครับเพราะได้ทำความรู้เอาเอาไว้แล้ว นะ แต่ทีนี้ พอทำความรู้เอาไว้แล้วในสิ่งนั้นว่าสิ่งนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับแม้ปัญญานั้นจะดับไปแล้วก็ตาม แต่คนที่มีปัญญานั้นจะไม่หลงอีกแล้ว ในสิ่งที่เที่ยงว่าเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตานะครับ นั่นแหละท่านถึงได้บอกไว้ว่าขอถวายพระพรแม้ปัญญาพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไปในกิจที่ได้ทำไว้แล้วนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญานั้น ได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดีอันใด กิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นหาดับไปไม่ นะขอขอย้ำอีกทีคำว่าหาดับไปไม่คือหาได้ ทำให้พระโยคาพจรผู้ มีปัญญานั้นหลงลืมไม่ นะครับ เหมือนอุปมาเหมือนอย่างนี้นะครับ ผมก็จะอุปมาบ้างนะครับ แต่หากว่าอุปมาที่ท่าน เท่าที่ท่านยกมาไม่ชัดเจนแก่ท่านก็ขอเพิ่มเติม ตนเอง <laughs> นะฮะ อ่านี่แก้วใส่น้ำร้อน นะครับเราไม่รู้หรอกว่าน้ำมันเย็นหรือมันร้อน นะ จับปั๊บ เอามือไปจับปั๊บร้อน นะครับพอปล่อยมือ พอปล่อยมือปั๊บเออเกิดไม่รู้เสียแล้วว่ามันเย็นมันร้อนอย่างนี้ไหม อ่า เห็นไหมครับก็รู้ไปแล้วพิสูจน์แล้ว ว่าร้อนก็เป็นอันว่าร้อน โดยที่ไม่ต้องคอยจับอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้ฉันใด เวลาปัญญาเกิดก็ฉันนั้นเหมือนกันรู้แล้วว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแม้ปัญญานั้นจะดับไป นะผู้นั้นก็ไม่หลงอีกแล้ว นะครับว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็น สุขหรือเป็นทุกข์เป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา รู้ไว้อย่างไงนะครับ ก็รับทราบไว้อย่างนั้นนะครับไม่อันตรธานเลือนหาย ในการต่อมา ซึ่งเป็นการที่ไม่มีปัญญาเกิดแล้วก็ตามนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนคำที่ท่านกล่าวว่า ปัญญาพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไปในกิจที่ได้ทำไว้นั้นนั่นแหละแต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดี ว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดีใด กิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นหาได้ดับไปไม่ ดังนี้ใดขอท่านจงกระทำอุปมาสำหรับคำนั้นเถิด ความจริงนะยังไม่ถึงคำอุปมาของท่านเลยนะ ขอให้ทำอุปมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระนาคเสนขอถวายพระพร มหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนต้องการจ้างให้เขาเขียนหนังสือในตอนกลางคืน จึงเรียกนักเขียนมา แสดงว่าเขียนเองไม่เป็น ตั้งประทีปไว้ให้เขาเขียน เมื่อเขาเขียนหนังสือเสร็จแล้วก็ดับประทีปเสีย นะ เพราะถ้าหากว่าไม่ดับ นะ ถ้าหากว่าไม่ดับมันก็เปลือง นะแสดงว่าบุรุษคนนี้น่าดูนะครับเขียน หนังสือไม่เป็นไปจ้างเขามาก็อืมก็กรณีทีเหนียวกลัวว่าจะเปลืองพอเขาเขียนเสร็จก็รีบดับตะเกียง ใหญ่ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ มีอยู่ คนหนึ่งอยากจะไปสัมภาษณ์เศรษฐีนักธุรกิจใหญ่ นะว่า สร้างฐานะมั่นคงร่ำรวยมหาศาลขึ้นมาอย่างไร ทั้งๆเป็นที่เป็นลูกลูกชาวนายากจน นะ พอได้โอกาสนักข่าวคนนี้ก็ นะก็ติดต่อขอสัมภาษณ์เศรษฐีก็ยินดี พอเข้าไปในบ้าน แจ้งความจำนงแล้วเศรษฐีก็บอกให้นั่ง นะบอกว่าเรื่องมันยาวนะพ่อหนุ่ม ว่าแต่ว่า สวิตช์อยู่ตรงนั้นเองดับไฟซะก่อนเถอะมันไม่จำเป็น ไอ้หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเออถ้างั้นผมรู้แล้วไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วว่าท่านรวยยังไง <laughs> พอเขียนหนังสือเสร็จแล้วก็ดับประทีปเสีย แม้เมื่อประทีปถูกดับไปแล้ว ตัวหนังสือที่เขียนไว้แล้วก็หาพินาศไปไม่ ฉันใดขอถวายพระพร ปัญญาพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไปในกิจที่ได้ทำไว้แล้วนั่นแหละ คำว่าดับไปในกิจที่ได้ทำแล้วก็หมายความว่าทำกิจเสร็จสับแล้วก็ดับไปพร้อมกัน นะครับ ไม่จำเป็นต้องเกิดอีก แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดี ว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดีใดกิจที่ได้ทำแล้วนั้นหาดับไปไม่ฉันนั้นเหมือนกัน อย่างที่พูดไปแล้วนั่นแหละนะครับอธิบายไปแล้วนั่นแหละ ทีนี้พระเจ้ามิลิน ก็ยังไม่ทรงพอพระทัย ด้วยคำอุปมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็รับสั่งว่าขอท่านจงกระทำอุปมาอีกหน่อยเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนว่าผู้คนในชนบททางทิศตะวันออก ตั้งโอ่งน้ำไว้ตามลำดับเรือน เรือนละห้าโอ่งเหนือหลังคา เพื่อใช้ดับไฟ เมื่อเรือนหลังหนึ่งถูกไฟไหม้ เขาก็ย่อมเทน้ำทั้งห้าโอ่งเหล่านั้นไปเบื้องบนของเรือน นะตั้งอยู่บนเบื้องบน ของเรือน พอเรือนถูกไฟไหม้ก็ไปล้มโอ่งให้น้ำ นะมันไหลออกมา ไฟย่อมดับไปเพราะเหตุนั้น ขอถวายพระพรผู้คนเหล่านั้นย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่าเราจะใช้โอ่งทั้งห้าเหล่านั้นทำกิจที่ควรทำด้วยโอ่งอีกดังนี้หรือไม่หนอ คือว่าผู้คนเหล่านั้นยังเกิดความคิดอีกว่าเราจะใช้โอ่ง ทั้งห้า ทำกิจ ที่ควรทำด้วยโอ่งก็คือตักน้ำใส่เอาไว้เทดับไฟจะต้องมีความคิดอย่างนี้อีกหรือไม่ พระเจ้ามิลินไม่หรอกพระคุณเจ้าพอทีละด้วยโอ่งทั้งหลาย ประโยชน์อะไรด้วยโอ่งเหล่านั้นอีกเล่า เพราะว่ากิจที่ควรทำเกี่ยวกับโอ่งมันเสร็จสับไปแล้วคือเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมา ก็ล่มโอ่งเทน้ำเมื่อไหร่นะครับ อันนั้น ท่านอย่าถือ อะไรนะ เพ่ง ในอุปมาซะจนเกินเลยประโยชน์ที่ประสงค์นะ เพราะบางท่านฟังอยู่ก็อาจจะนึกค้านอยู่ในใจว่าอ้าว ไอ้ไฟมันอาจจะ ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะติดใหม่ได้ในวันต่อมาอะไรต่อนะ ท่านไม่ไปไกลถึงขนาดนั้น ท่านพยายามแต่ชี้ให้เห็นว่ากิจที่ควรทำด้วยน้ำในโอ่งนะ นะ มันเสร็จสับไปแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้โอ่งก็ไม่จำเป็นอีกแล้วเท่านั้นเองนะครับ ข้อนี้ฉันใดนะ เกี่ยวกับปัญญานี่ก็ฉันนั้น ขอถวายพระพรพึงเห็นอินทรีย์ห้าคือสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์เป็นดุจน้ำห้าโอ่งเถิด พึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจบุคคลผู้ ผู้เป็นดุจดุจบุคผู้คนเหล่านั้นพึงเห็นกิเลสทั้งหลายเป็นดุจไฟ ผู้คนทั้งหลายย่อมใช้น้ำห้าโอ่งดับไฟฉันใด พระโยคาวจรก็ย่อมใช้อินทรีย์ห้าดับกิเลสทั้งหลาย แม้กิเลสทั้งหลายถูกดับไปแล้วก็ย่อมไม่เกิดอีกฉันนั้น ขอถวายพระพร ปัญญาชื่อว่าพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไป นะ แต่กิจที่ปัญญานั้นได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดีกิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นหาดับไปไม่ตามประการดังกล่าวมานี้เลย ในอุปมานะ มาเทียบกับอุปมาแล้วนะโอ่งห้าใบนะมันเป็นอินทรีย์ห้าใบ ซึ่งอินทรีย์ห้านะครับไม่ใช่มีเฉพาะปัญญาอย่างเดียว มีศรัทธาวิริยะสติเป็นต้นอีกนะครับ แต่ว่าอินทรีย์สี่ข้างต้นเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ปัญญา คือเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ปัญญินทรีย์ แม้พูดอินทรีย์ทั้งหมดนะครับทั้งห้านะ นะเอาก็จริงๆอ่ะ ที่ประสงค์คือปัญญินทรีย์ นะครับ เพราะฉะนั้นจึงยกมาเป็นอุปไมยของ อุปมาห้าองค์นั้นได้นะครับ รวมความว่า อินทรีย์ห้าทำกิจมีความหมายว่าปัญญาทำกิจนั่นเองนะครับ พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมายิ่งอีกหน่อยเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าแพทย์ถือเอาเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่าง ไปหาคนไข้ บดเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้น และลายให้คนไข้ดื่ม ก็โทษซึ่งในที่นี้ก็คือโรคนั่นเอง ก็โทษทั้งหลายพึงหายไปเพราะเครื่องยาเหล่านั้น ขอถวายพระพรแพทย์ผู้นั้นย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราจักใช้เครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้นทำกิจที่ควรทำด้วยยาอีกดังนี้หรือไม่หนอ คือจะใช้รากไม้ห้าอย่างมาทำยานะ ให้คนไข้กินอีกหรือไม่หนอ นั่นเองพระเจ้ามิลินไม่รอพระคุณเจ้าพอทีละด้วยเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้นประโยชน์อะไรด้วยเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเหล่านั้นอีกเล่า ก็คนไข้ก็หายจากโรคแล้วนะครับ แต่รากไม้เหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคนไข้ผู้นั้น พระนาคเสนขอถวายพระพร พึงเห็นอินทรีย์ห้าคือ สัตตินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์เป็นดุจเครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่างเถิด พึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจแพทย์ เดี๋ยวก่อนพระโยคาวจรพูดมาหลายครั้งหลายหนนะ ใครนะ ที่เขาเรียกว่าโยคาวจร นะมันมีเรื่องน่าขันอยู่อย่างนะครับ ในรายการ ทีวี ถามไถ่เกี่ยวกับคำพูดในพระศาสนา นะในรายการทีวีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาก็ชื่นชมกันไปผมก็ อดอนุโมทนาไม่ได้แล้วนะครับ ว่าแม้เขาอุตส่าห์จัดให้มีให้เป็นกัน แต่พอฟังไปสักสองสามครั้งยังไงยังไงมันก็ไม่ช่วยคนเข้าถึงศาสนา ตั้งปัญหาถามให้เด็กมาตอบ มันล้วนแต่ว่าเลอะเลอะเทอะเทอะ ไม่เห็นว่าจำเป็นต้องรู้ นะ ม้าที่เจ้าชายสิทธัตถะ ชายส่งเสด็จออก บรรพชาชื่ออะไร นะ ม้ามันจะชื่ออะไรก็ช่างหัวม้าอะไร นะไม่รู้มันจะได้ประโยชน์อะไรนักหนาเนี่ยก็ถามก็อยู่อย่างนี้นะครับ ต้นไม้ที่ประทับตรัสรู้ที่เราเรียกว่าต้นโพนะจริงๆชื่ออะไรอะไร นะครับมันเป็นเกล็ดห่างเกินไประยะเวลาเพียงเท่านั้นควรจะถาม หลักศาสนาอะไรกันเสียก่อนที่มันเป็นวิชาการ นะครับให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนี่ก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนี้ไปหมดเลยนะครับ แม้แต่โยคีโยคาวจรอะไรก็มาถามกัน นะ <coughs> ฮะ แต่ว่า จาก คำตอบเออปรากฏว่าไม่คนไม่มีใครตอบถูกสักคน นะพอถามถึงโยคีเป็นคำพูดปรากฏในพระศาสนา นะก็ล้วนแต่ว่า เป็นฤาษี นะครับเป็นฤาษี นะไอ้ฤาษีอะไรที่มาปฏิบัติธรรมในศาสนา นะครับโยคาวจรไม่มีคนรู้เลย นะ อ่อนมาก นะครับ คืออะไรครับ คุณทิติรัตน์ครับ พระโยคีโยคีอะไร เอาโยคีซะก่อนไม่ใช่ชื่อยาแก้ไอนะ อ่า ผู้มีโยคะโยคะเป็นชื่อของความเพียร นะครับผู้มีโยคะ คือผู้มีความเพียร นะถ้าหากจะพูดได้เพราะก็ผู้บำเพ็ญเพียรนั่นเองนะครับ โยคาวจรก็ทำนองเดียวกัน นะไอ้ลงท้ายว่าวจรวจรนี่เคยได้ยิน ที่ไหนบ้าง อภิธรรมเคยได้ยินไหมกามาวจรรูปาวจร อรูปาวจรเนี่ยนะครับ แต่นี้ไม่ใช่กามาวจรเป็น โยคาวจร นะกามาวจรนั้นแปลแปลว่าท่องเที่ยวไปในกาม นะครับ ท่องเที่ยวไปในกามภูมิท่านรูปาวจรก็ท่องเที่ยวไปในรูปภูมิอรูปาวจรก็ท่องเที่ยวไปในอรูปภูมิถ้าโยคาวจรนะก็ท่องเที่ยวไปในความเพียร นะครับคือมันประกอบความเพียรนั่น พึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจแพทย์พึงเห็นกิเลสทั้งหลายเป็นดุจความเจ็บป่วย คือเป็นโรค พึงเห็นผู้เป็นปุถุชนเป็นดุจบุรุษผู้เจ็บป่วย เพราะผู้เป็นปุถุชนนะเป็นผู้ มีกิเลส อันเป็นดุจ ความเจ็บป่วยหรือเป็นดุจโรคนะครับ โทษโรคทั้งหลายของคนไข้หายไปเพราะแพทย์ใช้เครื่องยาที่เป็นรากไม้ห้าอย่าง เมื่อโทษทั้งหลายดับไปแล้วคนไข้ก็เป็นอันหายโรคฉันใด พระโยคาวจรก็ย่อมใช้อินทรีย์ห้าทำกิเลสทั้งหลายให้ดับไป และกิเลสทั้งหลายที่ถูกทำให้ดับไปแล้วย่อมไม่เกิดอีกฉะนั้น ขอถวายพระพรปัญญาชื่อว่าพอได้ทำกิจของตนแล้วก็ย่อมดับไปในกิจนั้นนั่นแหละ แต่กิจที่ปัญญาได้ทำไว้แล้วว่าไม่เที่ยงก็ดีว่าเป็นทุกข์ก็ดีว่าเป็นอนัตตาก็ดีใด กิจที่ได้ทำไว้แล้วนั้นย่อมไม่ดับไปตามประการดังกล่าวมานี้นะ กิจ ที่ปัญญาทำนะครับย้ำอีกทีก็คือว่าอาการ ที่ปัญญาเข้าไปรู้นะครับ นะ ความจริงอะไรอะไรไม่ดับไม่มีหรอกครับ แต่ว่าเป็นเป็นเหมือนไม่ดับก็เลยพูดว่าไม่ดับ นะ เป็นเหมือนไม่ดับทำไมถึงว่าเป็นเหมือนไม่ดับเพราะว่า พอรู้แล้วเอ๊ะไม่เห็นว่าความรู้มันมันจะ วิปริตกลับกรอกเป็นอื่น เคยรู้ว่าไม่เที่ยงวันนี้ วันต่อไปก็เกิดไปสำคัญว่าเที่ยงได้อีกแล้วอย่างนี้ไม่มี นะครับ ถ้าเกิดรู้ว่าไม่เที่ยงวันนี้และวันพรุ่งนี้เกิดวิปริตกลับกรอกว่าเที่ยง แสดงว่าไม่ได้เกิดปัญญาจริง นะครับไม่ได้รู้จริงนึก นะ เหมือนกับ นักอภิธรรมสองคนเถียงกันเรื่องอนัตตา นะเรียนอภิธรรมด้วยกันนะครับ คนหนึ่งถามอีกคนหนึ่งว่าอนัตตาคืออะไร แต่ว่า แต่คนที่ถูกถามก็ต้องบอกว่า บังคับบัญชาไม่ได้เป็นธรรมดา เพราะเรียนมาอย่างนั้น ไอ้คนที่ถามก็บอกเอานะผมจะบังคับตัวผมเองให้เคาะโต๊ะสามทีดูที่จะบังคับได้ไหม เขาก็เคาะโต๊ะหนึ่งสองสามนี่ไงได้ นะ คนนั้นก็งงทีนี้ งงแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็พูดออกมาได้นะครับ นะว่าบางทีมันก็เป็นอัตตาเหมือนกันนะ แสดงว่าไม่ได้รู้จริงไง นะได้แต่จำไม่ที่เขาสอนมาไม่ได้เกิดปัญญาแค่ สุตตมยาปัญญายังไม่มีเลยแค่นี้ นะครับอย่าว่าไปถึงปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติที่จะไปสัมผัสตัวจริงในนั้นเลยนะครับ อ้าวแล้วท่านถูกถูกเขาว่าอย่างนี้แล้วท่านจะตอบยังไงก็บอกก็เคาะสามที บังคับได้ ฮะจะว่าอย่างไร นะ แต่คุณพิสมัยอยู่ตรงไหนบังบังยังไงครับ เป็นเป็นยังไงคุณพิสมัยครับ เนี่ย อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ผมบังคับตัวผมเองให้เคาะโต๊ะสามทีหนึ่งสองสาม แล้วว่าไงล่ะทีนี้
เพราะว่ามีปัจจัยทำอย่างนั้นได้ค่ะ
คืออะไร
ก็ยัง ถ้าบังคับได้ก็บังคับให้ตายให้แก่
นั่นตอบสำคัญ นะ เราบังคับได้ไหมอย่าให้